ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity Special Edition ซึ่งได้เปิดตัวพร้อมกันกับ Giorno Plus เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดย Giorno Plus นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในแบบ New Model ขณะที่ Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity Special Edition นั้นเป็น Big Scooter รุ่นพิเศษที่มีการจับมือกันกับ Hyperpro ระบบกันสะเทือนระดับโลกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยรุ่นนี้ติดตั้งช็อคอัพหลังคู่ของ Hyperpro ที่มีมูลค่ากว่า หกหมื่น บาท สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมี sub tank สปริงช็อคอัพหลังสีม่วง ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของ Hyperpro นั่นเองครับ มันสามารถปรับได้ทั้ง สาม จุดก็คือปรับสปริง preload แบบเกลียว strut ปรับ Compression Damping และ Rebound Damping ได้ สีของตัวรถนั้นจะเป็นสีดำตัดกับสติ๊กเกอร์สีม่วง โดยมีสติ๊กเกอร์ของ Hyperpro ติดที่ fairing ข้างไฟหน้า และมีสีม่วงขาว สองแถบเล็กๆ ที่โดดเด่นสะดุดตาก็คือสติ๊กเกอร์ Hyperpro สองแถบตรงกลางตัวรถ และมีแผ่นเพลทพักเท้าสีม่วง ที่สะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง โลโก้ Forza ที่เป็น emblem ช่วงท้ายรถก็จะมีสีม่วง รวมถึงขอบวงล้อหน้าหลังก็จะเป็นสีม่วงขาว มันคือมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่ทำออกมาเพื่อคนพิเศษโดยเฉพาะ เปิดราคา สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ Forza สามร้อยห้าสิบ Nitron Neon Edition รุ่นก่อนหน้า สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งมีชุดแต่งของ Nitron Neon Edition พรีเมียมจากอังกฤษ ในขณะที่ Forza สามร้อยห้าสิบ Yoshimura G-Craft Rising Spirit Edition มีราคาอยู่ที่ สองแสนหกพันเก้าร้อย บาท ใส่ท่อสูตรของ Yoshimura อย่างสวยงามและโดดเด่น ก็จะเห็นได้ว่า Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity Special Edition รุ่นใหม่ จะมีราคาแพงที่สุดครับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท พื้นฐานของตัวรถก็มาจากรุ่น Forza สามร้อยห้าสิบ Road Sync ที่มีการติดตั้งระบบ Honda Smartphone Voice Control System เชื่อมต่อกับมือถือผ่านบลูทูธ เครื่องยนต์เป็นแบบ อี เอส พี Plus สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบเก้าจุดสอง แรงม้าที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ส สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตร ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ขณะนี้กระแสของ Big Scooter ในเมืองไทยกำลังร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง โดย Forza สามร้อยห้าสิบ นั้น มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่ง ในช่วง เจ็ด เดือนแรกที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย คัน คาดว่าจบปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดขายของ Forza สามร้อยห้าสิบ จะทะลุเกินกว่า สามหมื่น คันอย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นสถิติใหม่ ยอดขายสูงสุดของรถ Big Scooter ในเมืองไทย คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า Forza สองร้อยห้าสิบ สเปคของอินโดนีเซีย มีราคาที่สูงถึง สองแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท เปรียบเทียบกับ Forza สามร้อยห้าสิบ ในเมืองไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเห็นว่า เมืองไทยเรานั้นมีราคาถูกกว่าเยอะ และได้เครื่องยนต์ขนาดที่ใหญ่กว่าถึง สามร้อยห้าสิบ ซีซี ขณะที่ราคาของ Forza สามร้อยห้าสิบ สเปคยุโรป ส่งจากเมืองไทยไปขายในราคา สองแสนสี่หมื่น บาท ก็จะยิ่งแพงกว่าเมืองไทยไปมากมายกว่า หกหมื่น บาทเลยทีเดียว เรื่องราวของ Forza สามร้อยห้าสิบ จะเป็นอย่างไร ปีนี้มันจะสามารถทำสถิติยอดขายสูงสุด ทะลุขึ้นไปเกินกว่า สามหมื่น คันจริงหรือไม่ อีกไม่กี่เดือนคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม